สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจก อันนี้นะ setting ที่ขอมาก็ เป็น setting เดียวที่ผมใช้นะ เดี๋ยวให้ดูสเปคคอมก่อนก็ประมาณนี้ Ryzen 7 9800 X 3D นะครับ แรม 32 16 2 ตัว bus 6,000ก็การ์ดจอเป็น 4060 Ti นะ ก็อันนี้สเปคคอมคร่าวๆ แล้วก็เอาผมมาให้ดู Nvidia นะครับ นี่ก็อันนี้ติ๊กนี้ปรับตามได้นะผม ถ้าไม่ทันก็หยุดคลิปดูเอานะครับ ตรงนี้ให้ปรับให้เป็นเฮิร์ตของจอแล้วนะ เยอะที่สุด แล้วก็มาอันนี้ adjust desktop size position นะครับ ปรับตรงนี้เป็น GPU แค่นั้นพอกากบาทนะครับ แล้วก็อ่านใน setting ในเกมนะ ประมาณนี้ ครับประมาณนี้ส่วน Reshade สวยๆใครอยากได้ก็นี่นะดิสนี้เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้เมนให้ สวยทุก V เลย อันนี้ V1 V2 นี่นะประมาณนี้ V3 V4 V5 V6 ที่ใช้อยู่นี่น่าจะเป็น V ที่ใช้อยู่อันนี้เป็น V6 นะครับ ประมาณนี้ ก็ขอบมากครับผมฝากติดตามกันด้วย